สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเซตค่า DCRL แปด Control Cap Bank ครับ โดยตัว DCRL แปด ครับ จะเป็น Cap Bank Control แปด แปด step ครับ ซึ่งสามารถเพิ่ม Option ได้อีก สอง ครับ สามารถเพิ่ม Option step ได้สูงสุดคือ สิบสี่ step ครับ หรือสามารถเพิ่ม Communication ได้เช่นกันครับ ก็มาในส่วนของปุ่มนะครับ ปุ่มของ DCRL แปด ประกอบด้วยทั้งหมดปุ่ม ห้า ปุ่มครับ ปุ่ม Man ครับ Man Mode ครับ ใช้ในการ Manual Cap ที่กดจาก Keypad ครับ โหมดครับ Auto ครับ เป็นปุ่มที่ใช้ในการกดเข้าโหมด Auto ครับ ปุ่มบนล่างใช้ในการเลือกดูค่าครับ แต่เมื่อเราเข้าการเซตค่าครับ ปุ่มทั้งหมดจะเปลี่ยนหน้าที่ไปครับ ปุ่ม Man ครับ จะเป็นปุ่มซ้ายหรือว่าปุ่ม Off นะครับ ปุ่ม Back ออกมานะครับ ปุ่ม Auto นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเหมือนปุ่ม Forward ปุ่ม Enter ครับ ปุ่มบนล่าง แล้วก็โหมดก็ใช้ในการเข้าโหมด การเซตค่าครับ ก่อนแรกครับ กดโหมด ห้า วิครับ เพื่อเข้าเซตค่าครับ จะเข้าไปในเมนูเซตครับ B A S ครับ Basic Menu ครับ ปุ่มบนล่างใช้ในการเลื่อนครับ เช่นกดหนึ่งทีเป็น A D V ครับ Advanced Mode ครับ ก่อนแรกเราก็เซตกันที่ Basic ก่อนนะครับ เมื่ออยู่ในเมนู Basic ครับ กดปุ่มขวาครับ จะเข้าที่เมนู พี ศูนย์ หนึ่ง ครับ เมนู พี ศูนย์ หนึ่ง คือ ซี ที Primary ครับ ตั้งให้ตรงกับที่ใช้งานร่วมกับตัว DCRL แปด ครับ เช่นใช้ ซี ที ห้าร้อยทับห้าครับ เราตั้งเป็น ห้าร้อย ครับ กดปุ่มบนครับ เมื่อได้ ห้าร้อย นะครับ เราก็ไปเมนูถัดไปครับ ตัวนี้เป็น secondary ซี ที นะครับ โดยทั่วไปใช้ ห้า แอมป์อยู่แล้วครับ ถัดมาครับ พี ศูนย์ สาม ครับ จะเป็น ซี ที Lead Phase ครับ ก็คือตัวเนี้ยเราจะต้อง wiring ในส่วนของ ซี ที เข้ามานะครับผม โดยเข้าที่ เอส หนึ่ง และ เอส สอง ครับ ซึ่งตัว ซี ที สามารถจับเฟสใดก็ได้ครับ โดยที่ไม่ตรงกับ voltage ที่เข้ามาครับ เช่น Current นะครับ จับเฟสที่หนึ่งมานะครับ ตัวโวลต์เนี่ยจะต้องไม่ใช่เฟสหนึ่งก็คือจะต้องเป็น สอง กับ สาม ครับ หรือว่าในส่วนของ ซี ที ครับ จับเฟสที่ สาม ครับ ตัว voltage ก็จะต้องเป็น หนึ่ง กับ สอง ครับ Default เดิมจะเป็นเฟสที่ สาม ครับ เราสามารถเปลี่ยนโดยการกดบนล่างครับ เพื่อเปลี่ยนครับ หากเราดึงเฟสสามมาอยู่แล้วครับ เราสามารถใช้เฟสสามแล้วไปเมนูถัดไปได้เลยครับ เมนูถัดไปก็คือ พี ศูนย์ ห้า ครับ พี ศูนย์ ห้า จะเป็น Voltage Read Phase ครับ อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ครับผมก็คือ ซี ที เข้า หนึ่ง โวลต์ต้องเป็น สอง สาม ครับ เมื่อกี้เรา ซี ที เราเข้าเฟสสามครับ เพราะฉะนั้นโวลต์จะต้องเป็น หนึ่ง สอง ครับ ค่า default จะเป็นโวลต์ หนึ่ง สอง อยู่แล้วครับ หากเป็น หนึ่ง สอง อยู่แล้ว เราสามารถไปเมนูถัดไปได้เลยครับ เมนูถัดไปครับ พี ศูนย์ หก ครับ ตัวนี้จะเป็นการเซตค่า เค วา step ที่เล็กที่สุดครับ เช่นในระบบมี ยี่สิบ และ สี่สิบ เล็กที่สุดก็คือ ยี่สิบ ครับ ต่อ step นะครับผม แต่หากว่า step นั้นมี ยี่สิบสอง ลูก เราก็จะถือว่า step นั้นคือ สี่สิบ เค วา ครับ โดยทั่วไปแต่ละ step มักจะเท่ากันครับ เช่นใช้ cap ยี่สิบ เค วา ครับ เราก็ปรับไปที่ ยี่สิบ เลยครับ เมื่อได้ ยี่สิบ เค วา ครับ เราก็ไปเมนูถัดไปครับ ก็คือเมนูที่เป็น พี หนึ่ง หนึ่ง เลยนะครับผม พี หนึ่ง หนึ่ง ถึง พี หนึ่ง แปด ครับ เมนูนี้จะใช้ในการเปิดตัว Output Function ครับ ซึ่งจะสัมพันธ์กับ Smallest Step ที่เมนู พี ศูนย์ หก ครับ เช่น ถ้า Cap Bank เราใช้ สี่สิบ และ ยี่สิบ นะครับ Smallest Step เราก็คือ ยี่สิบ ครับ ใน step ที่เป็น ยี่สิบ เราจะเซตเป็น หนึ่ง ครับ แต่ถ้าเป็น สี่สิบ เราจะเซตเป็น สอง ครับ แต่ถ้าหากใช้ step เท่ากันทุก step เราจะเซตเป็น หนึ่ง หมดทั้งหมดเลยนะครับผม มี สี่ step เราก็เซตตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่ง จนถึง หนึ่ง สี่ นะครับ ถ้ามี แปด ก็คือเซตตั้งแต่ หนึ่ง หนึ่ง จนถึง หนึ่ง แปด นะครับผม ณ ตอนนี้เราสมมติว่าเราใช้เป็น ยี่สิบ ก็คือเป็น step เท่าๆกันนะครับ เราก็จะตั้งเป็น หนึ่ง ครับ ซึ่งเราก็จะตั้งตาม step นะฮะ จะเลื่อนลงมาให้เห็น ในส่วนของ แปด step แรกนะครับผม จะเซตในส่วนของ basic นะครับ ในส่วนของ step ที่สามารถเพิ่มได้ตั้งแต่ เก้า จนถึง สิบสี่ เราจะเซตในส่วนของ Advanced นะครับผม เมื่อเราเซตเสร็จนะครับผม เราย้อนกลับไปครับ กลับไปที่เซตเลยครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เซฟครั้งหนึ่งครับ เลื่อนไปที่เซฟครับ กดขวาครับ ตัว controller จะทำการเซฟค่าครับ ซึ่งจะมี alarm เกิดขึ้นทันทีนะครับ โดยไม่ต้องตกใจนะครับผม โดยทั่วไปแล้วจะมี alarm ในส่วนของ low current นะครับ ก็คือ low current เนี่ย เช่น ตู้ยังไม่ได้ on load เลยนะครับผม ก็คือเป็นตู้ใหม่ หรือว่ามีการใช้โหลดที่น้อยมากนะครับผม ก็จะขึ้น alarm ทันทีนะครับ เราสามารถปิด alarm นี้ได้เมื่อเราเซตค่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับผม เรากลับไปเซตต่อครับ เมนู Advanced ครับผม เมนู Advanced นะครับ จะมีในส่วนของการปิดค่า alarm นะครับผม ที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วก็การ set step ที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ เก้า จนถึง สิบสี่ นะครับ โดยนะครับ ทั่วไปแล้วนะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็คือในส่วนของการปิด alarm ที่เป็น พี สามสิบสอง พี สามสิบสาม นะครับผม แล้วก็ในการ set step เนี่ยจะอยู่ที่ พี ห้าสิบห้า จนถึง พี หกสิบ นะครับ เมื่ออยู่ เอ ดี วี ครับ เข้าไปครับ ก็กดปุ่มขวาครับ เราต้องไปที่ พี สามสิบสอง ครับ เพื่อปิด alarm ครับ off ไปเลยนะครับผม ตรงนี้เราปิด alarm เพื่อให้การใช้งานมันง่ายขึ้นนะครับ ก็คือไม่เกิด alarm ขึ้นโดยในสถานะปกตินะครับผม เพื่อการใช้งานที่ราบรื่นนะครับ พี สามสิบสาม เช่นกันนะ เราจะไปดูกันที่ step ที่เพิ่มเข้ามานะครับ พี ห้าสิบห้า ครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หกสิบ ครับ ก็คือจะเหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ถ้าใช้เราก็ตั้งเป็นหนึ่งครับ หรือว่าสองครับ แล้วแต่ครับ ว่าเราจะต้องคูณ smallest step เท่าไหร่ครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วครับ กลับไป back กลับไปนะครับ กดปุ่ม man นะครับ back ไปเรื่อยๆ จนถึงเซตครับ ปุ่มเซตครับ ถัดมาครับ ไปปิด alarm เช่นกันครับ alarm ที่เป็น current to low ครับ กรณีที่เราไม่มีโหลดอะไรครับ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานเราก็ปิดได้เลยครับ เอ แอล เอ ครับ Alarm เมนูครับ ปุ่มขวาครับ Enter เข้าไป จะอยู่ที่ พี หกเจ็ด ครับผม กดไปครับ พี หกเจ็ด Off ครับผม โดยกดปุ่มล่างครับ เมื่อได้เสร็จแล้วเรากลับไปเซตเลยครับ เมื่อถึงเซตครับ เราต้องเซฟก่อนนะครับผม เซฟครับ กดขวาหรือ Enter หรือปุ่ม Auto ครับ ตัว controller จะทำการเซฟครับ หากต่อใช้งานจริงนะครับผม ณ ขณะนี้จะอยู่ที่เป็นรูปมือครับ เป็น Man Mode ครับ ถ้า Auto Mode กด Auto ค้างครับ ก็จะเป็น Auto Mode ครับ ถ้าหากเราต่อใช้งานจริง มีโหลดจริง เราก็ตัว controller จะสั่งการทำงานทันทีครับ แล้วก็เสริมอีกนิดนึงครับ ในการตั้งค่าครับ ทุกครั้งต้องอยู่ในโหมด manual เสมอนะครับ การเข้าโหมด auto หรือโหมด man นะครับ ก็คือกดค้างไว้นะครับสามวินาที กด man ค้างปึ๊บจะเปลี่ยนเป็น man mode ครับ ถ้า auto mode กด auto ค้างครับ จะเป็น auto mode ครับ การเซตค่าการใช้งานของ DCRL แปด เบื้องต้นก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ